ก็สวัสดีนะครับ สวัสดีทุกๆคนทุกท่านนะครับผมเจอผมอีกหนึ่งคลิปนะครับ วันนี้ก็ มีโอกาส นำเสนอนกนะครับผมที่ได้มาจากภูเขียว คนแก่ส่งมาให้นะครับผมเนี่ยก็เป็นทั้งหมดหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ทั้งหมดห้าต่อนะครับผม ก็คือ วันนี้จะนกสายภูเขียวนะครับผมตอนนี้นกอ่าโซนนี้จะเป็นนกชัยภูมินะครับผม ก็คือวันนี้จะเปิดแบ่งนะครับผมห้าตัว ห้าตัวที่ได้มาวันนี้ก็ เดินทางตั้งแต่เมื่อวานครับมาถึงวันนี้ก็ประมาณเที่ยงนะครับผม ก็ถือว่าเหนื่อยพอสมควรเดี๋ยวเรามาใส่กรงดูทีละตัวนะครับผม ว่าจะมีตัวไหนเด็ดไม่เด็ดนะครับทุกท่าน ก็ช่วงนี้ก็ห่างหายนะครับผมไม่ได้เจอหน้ากันหลายคลิปครับผมมีแต่ติดกล้องนกนะครับช่วงนี้ก็ไล่ฝึกนกไล่อะไรนะครับผม ก็คือเตรียมตัวนะครับ ใกล้ถ่ายขนเสร็จแล้วนะครับนกนกต่อก็เริ่มจะ คึกพอสมควรครับผม อ่ะทีนี้ก็เพื่อไม่การเสียเวลานะครับทุกท่านก็เอามาเปิดดูแล้วครับว่าตัวไหนเป็นตัวไหนบ้างนะครับผม เดี๋ยวจะรีวิวให้ดูแต่ละตัวครับ นี่ครับ ที่ส่งมาครับทุกท่าน นี่ ส่งมาหาผมนะครับผม รับกลางทาง อ่ะไปดูตัวกันครับ ทั้งหมดห้ากรงห้าต่อนะครับผม ก็ผมอ่าใส่กรงนี้รวมมาเลยนะครับทุกท่านนี่ใส่กรงกรงมาเลยสี่ต่อสี่ สี่ตัวนะครับ ก็ใส่กล่องมาด้วยตัวหนึ่งก็ผมอ่าแกะกล่องใส่แล้วครับผม ก็คือ เราค่อยมาดูตัวตนนะครับผมแยกออกทีละตัวก่อน มันจะดูชัดชัดเจนกว่ากันครับผม ก็ประมาณนี้นะครับทุกท่าน ก็ไปดูรายตัวได้ครับ อ่า ก็คือนก อ่า ก็คือมีอาการเหนื่อยล้านะครับผมกับการเดินทาง ก็คือ ก็คือน่าจะฟูเป็นบางตัวนะครับ เดี๋ยวผมให้ดู ทุกท่านดูแต่ละตัวนะครับ ก็มาดีดูที่ตัวแรกนะครับทุกท่าน ก็ตัวนี้เป็นเจ้าอ่าง อ่าเจ็ดนะครับผม ตัวนี้ เดี๋ยวผมมาให้ดูใกล้ๆลักษณะเขานะครับ นกนิ่งนะครับ นกยืนสวย ยืนต่ำมากเลย พอเดินทางเหนื่อยล้านะครับผม ก็คือ ตัวนี้ อ่า สองกุกเต็มภูอ่างนะครับ เจ็ดคำ อย่างน้อยถ้ายังตอนนี้ก็ยังไม่ขึ้นเท่าไหร่ก็ประมาณห้า เป็นนกนิ่งนะครับผม เป็นนกต่อหลัก นกต่ออาชีพเลยนะครับ ตัวนี้ก็ เจ้าสองกุกเต็มภูอ่าง อ่ะ ผ่านไป อ่า ตัวที่สองครับ สองนี่ก็หนึ่งกุกนะครับ หนึ่งกุก ตัวนี้ก็นกต่ออาชีพเช่นเช่นเดียวกันนะครับทุกท่าน ก็ตัวนี้ นกนิ่งแล้วนะครับ ไปไล่ไม่กี่รอบก็ น่าจะดีครับผมตัวนี้ ดูลายสนับปีกครับทุกท่าน สวยมากเลย หลังชิด โอ้ปีกไขว้นะครับตัวนี้ หลังชิดมากเลย ครับผม ชุดนี้เป็นนกภูเขียวนะครับ เป็นหนึ่งกุกเสียงกลางนะครับตัวนี้ แต่ไม่ได้ยินเสียง ตัวนี้ก็เป็นหนึ่งกุกเสียงกลางนะครับทุกท่าน หนึ่งกุก ชุดเดียวกันนะครับ ดูลายสนับปีก นกนิ่งแล้วครับทุกคน ก็คือ เดินทางมาก็ใช้ระยะเวลาพอสมควรนะครับ ก็คือนกก็ถือว่านิ่งประมาณนี้นะครับ ก็เป็นนกต่อ ผมดูแล้วหางยาวทุกตัวเลยก็น่าจะขาดต่ออยู่ครับผม ก็ไปไล่ไม่กี่รอบหรอกครับทุกท่าน สำหรับนก อ่า ถ้าเขาเป็นต่ออยู่แล้ว นะครับ นกนิ่งนะครับ ไม่ดิ้นนะครับผม แค่ตัวเขา โอ้โหนิ่งสุดๆขนาดนี้ ก็เสียอย่างเดียวไม่ได้ยินเสียงนะครับทุกคน ลายตัวสนับปีกสวย ตอนนี้ลายใบขี้เหล็กสวยมากเลยครับผม นกลายยาวนะครับ นี่ครับสองฝั่ง ตัวนี้ก็ เป็นนกหนึ่งกุกนะครับผม คารมก็บางๆนะครับ เสียงคูตัวนั้นก็นี่ครับ แต่ลายสนับปีกนี่เขาสวยนะครับตัวนี้ แต่จะจะมีแอบแตกนิดนึง สนับปีกเขา ครับผม ก็คือตัวนี้น่าจะอ่า พร้อมฝึกนะครับเพราะว่านกตัวนี้เขาบอกว่ายังไม่เป็นนกต่อครับผม คือ หน้าตาท่าทางเขาก็คือสวยงามนะครับ นกตัวนี้ นกโทนสีแดงนะครับตัวนี้ กล้องผมอยากออกสีเทาๆหน่อย นะครับลายสนับปีกเขาสวยๆสองฝั่งเลย เป็นนกที่สวยมากนะครับ หนึ่งกุกเสียงกลางคารมบางๆครับตัวนี้ ไปไปต่อเพื่อไม่เสียเวลาครับ ตัวนี้กระหม่อมแก้วนะครับผมเนี่ยข้างบนหัว เป็นหลิ่วตันนะครับตัวนี้ตันตึกครับ รับประกันความตันนะครับท่าน เป็นหลิ่วตัน เสียงกลางนะครับผม มีคารมครับตัวนี้ คือรับประกันตันนะครับตัวนี้ นกนิ่งนะครับเนี่ยกระหม่อมแก้วบนหัวครับ นกตัวนี้ถือว่านิ่งพอสมควรแล้วครับผมยืนต่ำยืนสวยไม่ค่อยดิ้นครับนกน่าเลี้ยง สวยครับ ผมให้ดูฝั่งนี้ นี่ครับ ลายสนับปีเขา ผมจะขอย้ำนะครับเป็นนกเสียงกลางนะครับตัวนี้ ก็เขาน่าจะเหนื่อยล้าจากการเดินทางนะครับผมที่จะไม่คูไม่อะไรนะครับผม ครับ สวยครับผมเป็นนกยืนต่ำทุกตัวเลย ครับปีกดีสวยทุกตัวเลยครับผมนก อ่ะ อ่าก็ขอบคุณทุกกำลังใจนะครับที่ติดตามรับชมมันมาตลอดนะครับผม สำหรับคลิปวิดีโอนี้ก็อัปเดตให้ดูเรื่อยๆนะครับผมก็คือ มีอยู่ห้าตัวที่มาจะแบ่งนะครับ ก็คือเสียงไม่ได้ยินก็ ค่อยไปลุ้นเสียงเอานะครับผม เสียงมันอาจจะไม่ได้ยินนะครับนกเหนื่อยล้าการเดินทางนะครับผม ครับเลยสวยๆ ก็ขอบคุณทุกกำลังใจนะครับที่ติดตามรับชมกันมาตลอดนะครับผมสำหรับคลิปนี้ผมไปแล้วครับ สวัสดีครับ